คนที่ยังไม่รู้ก็ดู เก่าได้เลยนะครับนี่ ตามผมไป เลย
ก็กล่าวสวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ เรามาอยู่ในเกมพิซซ่านะครับผม อ้าวผมไปแคชเชียร์ได้ไงเนี่ย200 เหรียญเหรอ โอ้ คุ้มอยู่นะ ขอเวลาแป๊บหนึ่ง ไม่เป็นไรดีกว่า ว้าวมีคนใหม่เข้ามาแล้ว เอาฮะ ตัวผมนี่นะ มาก็เจอกัน
อยู่ไม่ได้ แต่ว่านี่ทุกคนรู้สึกว่า จะไป พานี่นะครับผม พาไปเก็บของนั่นเองครับนี่ตามผมมาเลยครับคนที่ยังไม่รู้ก็ดู เก่าได้เลยนะครับนี่ ตามผมไป เลยแล้วก็ตามผมมาทางนี้นะ นี่ดูผมเปิดมา แล้วก็จะถึงไอ้ตรงนี้แล้วนะแล้วก็เราก็จะโผล่ โผล่ ก็เกมมันโผล่
เฮ้ยผมทำได้ดีอยู่นะ
ไปได้ ไปนู่นไปได้ไหน
อุ้ยทำไมตัวผมมาสองตัวแล้วอะ
โอเคผมก็จะมายิงใคร
เฮ้ยคุณจดได้อะไร ทำแบบนี้แหละ
นี่ครับ
แค่นี้เอง
แล้วเราก็ต้องมาตรงนี้ครับเพื่อตอนแรกเราก็จะ
โอ้
เอาเงินล้านครับนี่ถ้าเราตามผมมาเลย
โอ้โห มาเยอะเลยนะครับ
เราต้องไปตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้เนี่ย
คุณชอบพิซซ่าแบบไหน
ให้เราเข้าไปแล้วก็กระโดดลงเว้ยเว้ยไปท่านเลย ตรงนี้
นี่นะครับ
โอเคครับเราก็จะไปตรงนี้
ตอนแรกไม่มีนี่นะอัปเดตดูนะ <coughs> ผมเคยเล่นเกมนี้อยู่นะครับ แต่ผมไม่ค่อยอัดเท่าไหร่ มาอัดตอนนี้ดีกว่า กลับบ้านแล้ว
เนี่ยผมได้แล้วครับเลยเฮ้ยเฮ้ย โอเคผมก็จะไปตรงนี้เนี่ย
เฮ้ย
ก็จะมาตรงนี้
ยังขับง่ายเหมือนเดิมเลยอะ
มันบอกว่า540แล้วนะไม่ใช่4 520แล้วอ้าวแล้วผมหายไปไหนอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
เนี่ยตรงนี้เลยครับผมก็จะไปตรงนี้เลย
B1
ไม่บอก
แล้วอันนี้มันคืออะไรอ่ะ
เกี่ยวจะมาตรงนี้เลยนะ
มันติดเลยเนี่ย
ยาโรตีเลย
ออกเลย โอ้ได้ละ
โอเคผมจะไปตรงนี้
กลับสถานที่พิซซ่า ล้อมปากล้อม ที่เป็น ล้อมปาก ล้อมปากที่เป็น สวัสดี
FC บนรถ ใช่อะ จริงๆเลย อีกา
โอเคพร้อมที่จะสั่งแล้ว โอเค ชื่อคุณดาว อะไร ขอบคุณที่ชม
ไม่ไปเลยที่ธรรมดา ก็คือผมจะไปที่ธรรมดาไม่ใช่ เอ้าทำไมปกติแล้วทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะ
โอ้ย
ทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะ เนี่ย
โอ๊ยมาแล้วผมจัดการรัวๆเลย
ก็จะไปตรงนี้เลย
ดูสิ ขอเวลาแป๊บนึง
โล
โอเค
ไม่ไปไม่ได้
โอ้ยเว้นผมปะเนี่ย
ไปนะ ใช่เหรอไปนะไม่มี SCP จริงๆเหรอ ไม่มี ไม่มี โอ้ ผมตาย
รถพวกนี้มันมาจากไหน
มันเกิดเพราะว่าอะไรอ่ะ เนี่ยทุกคนดูดิ
ไม่มีคนมาทำงานแทนผมเลยเหรอเนี่ย
SCP
คุณต้องการกินอะไร โอเคเอาไป เดี๋ยวทำงานนี้เสร็จเดี๋ยวจะกลับบ้านละ
โอ้ย เฮ้ย
กลับบ้านละ ที่เหลือพวกคุณจัดการเองนะ
หนีก่อนหนี
ผมกลับแล้ว
หนีแล้ว หนีจะไปเปิดทำไม
งอมปะโลมปะ ที่ประดิษฐ์อู
ได้แล้ว
งอมปะ งอมปะที่ประดิษฐ์ มีบ้านตรงไหนบ้างอ่ะ โหทำไมมันดูยังเล็กเหมือนเดิมเลยอ่ะ เท่าที่เล่นมาตลอดเนี่ย ได้ไหม เอาฟังวิทยุไม่ได้ โอ้ยฟังมองอย่างนี้ผมชอบ อุ้ยผมได้ทำไมได้แค่40 เหรียญเนี่ย
ชอบกดไลค์กดติดตามเพื่อทำให้ผมมีใจสู้กดติดตามด้วย ไม่ว่าอะไรเลยจะไป
B1 ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย